สวัสดีครับ มาดูนะครับ ดูทะเลหมอกนะครับ หมอกเยอะนะครับ หมอกช่วงเช้านะครับ หมอกช่วงเช้า เยอะมากนะครับ มืดมนเลยครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวตากลับกล้องให้ดูนะครับ โน่นครับ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะครับ ไม่ไม่ว่าแต่ภูจะเป็นภูเขานะครับ หมอกยามเช้า เหมือนฝนเลยเนาะอืม เหมือนฝนเลย ชมทะเลหมอกนะครับ ทะเลหมอก ทะเลหมอกนะครับ โอ้โห ไก่ใครออกมากลางถนนเนี่ย อืม มืดมิดเลยครับ เห็นแต่ระยะประมาณ สามสิบเมตรเนาะ มันมองไม่เห็นเลยนะ รถ รถใครวิ่งมาก็ต้อง ต้องเปิดไฟนะครับ ไม่เปิดไฟไม่ได้ มันไม่เห็นนะครับ ต้องเปิดไฟนะครับ ให้ตาพา เอฟ ซี ชมทะเลหมอกนะครับ ทะเลหมอกบนหลังเขา อืม มาคอยดูบ้านลุงป้ายามเช้านะครับ ยามเช้า เหลือแต่ความทรงจำ เหลือแต่ความทรงจำเนาะ กลับก่อน ไป ยามตุ้มปลาไหลก่อนนะครับ ยามตุ้มปลาไหลก่อนนะครับ อืมครับ ก็บ้านลุงป้าเนาะ อืม ยังดีมีคนดูแลปัดกวาดเนาะ อืม ดูแล้วก็ เอฟ ซี มาเสียเงินทอง สร้างบ้านให้ YouTube ก็ไม่น้อยนะ บางคนก็เอาไปได้ บางคนก็เอาไปไม่ได้ น่าเสียดายเนาะ อืม นี่แหละอะไรที่ยังไม่แน่นอน นะ เราใจร้อน เราใจร้อนเรา เราสร้างอะไรให้เขาให้เขาแล้ว เพราะ เขาตัดสินใจสร้างแล้วก็เอาไปไม่ได้ ก็เป็น ของเจ้าของที่ทั้งหมดนะเนาะ อืม ก็เสียดายอยู่ อ่าไม่เป็นไรครับ รถคันนี้ไม่เปิดไฟ โอ้โห ไม่เปิดไฟหรี่ไม่เปิดไฟอะไรเลย แทบจะมองไม่เห็นเลย อ่า เปิดไฟหน่อย เดี๋ยวจะเลี้ยวเนี่ย มาถึงบ้านแล้ว เปิดไฟเลี้ยวเข้าบ้าน ยายก็รอใส่บาตร เมื่อวานก็พา นินนินไปหาหมอ อืมนินนินไปหาหมอ เมื่อวานพานินนินไปหาหมอว่าไงนินนินฮะ โอ้ยโอ้ยนิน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  นิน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  นิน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  อื กินมาก กินมาก อ้วก ถ้าไม่อ้วกออกตาย ตายนะ นินๆนะ กินเยอะ
ห้ามกินตับทุกชนิด
ยายเอา ปิ้งปลาให้กินแต่ก่อนกินแต่ปิ้งตับไก่ตับไก่ ไปเจอปิ้งปลาอร่อยแล้วเป็นไงแล้วได้ไปหาหมอมันเสียตังค์ด้วยเสียตังค์ด้วย อืม ใครอยากเลี้ยงเอาไปเลี้ยง เลี้ยงไม่ไหวแล้วดื้อมึน อืมดื้อมึน ตาแป๋วๆเนี่ย บ้านก็เงียบนะครับ ในยามเช้าของวันพุธนะครับ สวัสดีเช้าของวันพุธเด้อมื้อนี้เด้อ พระก็มาบิณฑบาตนะครับ ยายก็ใส่บาตรนะครับ ก็มีพระอยู่แปดองค์ เก้ามั้ง เก้าองค์นะครับ มีพระอยู่เก้าองค์ สองวัดนะครับสองวัด บ้านเดียว วัดภูหลวง สำนักสงฆ์ภูหลวงสำนักสงฆ์ถ้ำพระเอก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ